Thank you. เจรังวะแตยังกายโยฝังสากรยาฝ้าโยโอนิเมนพระคาถาเป็นขององค์พระสัมมาเทศนาสอนไว้อาตามาสิได้ไขว่าขอคติธรรม ปัจจลูกผููมิโศกสิได้พอได้ฟังขอบนเสดงพวูเทียมเือสิได้แจ้งแสงสาวางสิปากโกตนี่เมืนสุนทโพุทพุทธองค์หนวยแทนอาตมานั้น ท่านกนนามแดบนาการเล่าพากฝากยุ่งยากผู้มากแดบพ่อเล้ยแกสวงเอาผู้ฟังธรรมพุทธเจ้าหลายหลายเล่านันนจิตได้จิตได้ของข้ากจใจคนทาง อาหารจางเข้มสมเพ็ดรหวานที่ท่านแต่ง้อมนึอแกงปนเปียงหู่ต้มบะจีเจืินอาหารกินผากพื้นดาดาดืนได้กินกันมากไปไปไปมานาตั้งกันไปคูนเสียน หลังคนกินเทศใดพ่องกินเค็มกับโพต่างวางวาจาจืดสมขมเปียวหากต่างกันการฟังเทศน์มื้อนี้นั่นก็คือดังโดยเหมือนบางคนเฮือนเสียงยาวได้กาวเตือนิา ว่าคือล้ําคือโลองเพียรทำน้องพุทโทวาดประมาทพระผู้เทศจอยสิพอย,ยได้บาปเด้เวินนันกธรรมจะต้องเวียนนันเวียนบาปอาคติการตํานี้สิเป็นกรรมกิเลสในใจแปลวบ่เมนเน้อ เสีํทำห้จิตใจแจ้งกะจางให้ทำตามนูนแต่เขาบุหันเท่าว่าเกาลังคือว่าตังแต่ครั้งสมัยก่อนตอนกุกมวนพระสงฆ์สาบกประกาศธรรมเพื่อเผยแผ่จุดพระสงค์เพื่อหวังแก่ทิ่ทีคู ในถือกสองผู้ลังคนนั้นจะต้องในจาเว้าก้าวผาเดียงเว้าสันสันโบเรื่องบ่ยอมเงียงสุตาจังเก้าสาละันยะกอมกาใจใสจากเกิดาธาเสียงองเป็นธรรมนอ กะเสวาได้สามารถอ่านขอได้ยินพ่อนั้นหอมคองผู้เฒ่งก็ทรงไดยุคย่องวัดเทศน์ของสมเหมาะแสดงธรรมได้ไพร่องก็มากงที่ทรงย่อง บ่ผิดของโลกเท่แหลวแล้วได้หอ,อกเ้ยเสพผิดเนตั้งตเตยจังเคยพอบอกคอยสวยโปรดสาละกิเลตตัวนี้ด้วยอย่าทวงทักหาขานโปรดสงสารจิตคนเพื่อน,นเขาให้เศร้าเหี้ย กางเทศเสียงคือแจงข้อคติธรรมตันกาวเงาเงาเพื่อให้ซึ่งถึงใจท่านผู้มักเสียงคอยฟังไปสิหู้เดืองขอเพียงงานวิจา์ตามกสรเสียนความงามพาคคาถารมสอน เปยนคํากอเล่าเมืองบรรณาการล่านคาเทศนานวนังให้ใจว่างอย่าหันไหวท่อหนาศัทธายู เศร้าักไว้ประกาศอันทะเลงการฟังมิจันสุภาษิตที่ยุกมาจางอาตมะเลยวังไว้ตนต้นเป็นำคำก่อนเอื้อนอ้ว่าอาจิรังว่าแต่ยังกายอยเป้ว่กกากะ บ่อยู่ยังยืนมันแต่อย่างใดปฐวินอติเสสัตติแม่นจังได๋จะต้องได้สินอนทับถมนี้สุทั่เปตาวิญญาณู ยันยันพินภายพันสิภาคพ,พอยไลลนางนีรัตทังว่าขาลิงขาลังหัวะประมังคนไม่สิผู้พังไงไปหยดโผดปาบ้เทียงมันสิหันปีนว่าเปลีป่ยนแปลงนี่ละเป็นแกนแท้ธรรมศาสสังคารอยู่มือ ยภัยวิจารเนืองเนืองสิทุกข์ไข้หายเวียนเคียดบ่เห็นสิมองเศร้าบ่บัา ทุกขเวทฟังเทศของอาตมะมือนิสติตั้งให้ต่อตามโปรดจะได้ขันข้นคามมันเรื่องแกเจ็บตายสาธทั้งหลายในโลกกาตั้งกาพากันพอม บ่มีไผยสิหนิพนกฎของกรรมธรรมศาสตร์อุศาดจะต้องพอพอดามบาดังกันเพราะศานั้นเฮนามันผิดจารณาเนืน้เอเงื้ กาญสังขารคู่สุวรรณเองเสาววนาสารธรรมมีสารงานติตู้เขามีความแก่เ่าสารการธรรมศาสตร์ป่สามารถดวงพลนั้นความเ่าแก่ชลา นับแต่เมื่อสิ่ออนลานาสิลาเสียเสียผมเคยนีดำโดกสี่งอกเสมแถมซอนข่าวพนพ มืดเกียงหูตากะฟังมืดหนังกะหืดย่อนหอยย่นนอยบ่เหี่ยวเซาแก้วกะสิดวดแก้มกะสิเว้าขาแดเข้ากะอินโดหลังกะโคดแนวกะโคดบ่อยากพันละนเว้า ผู้เ่นเป็นคนเฒ่าจากดีแนวแน่นความแก่บ่อยากพ่อแต่ขอไวกะบ่ฟังกะบ่ฟัง jeunes ภั p r i เ a t e f r a n c a n ่ onymous m a s e น d i c โ resolute, ् r e s p o n d e n i t obtain the Buddhism ස ැ ä ่ g e เก식 ාascal. sний เก็ِ a b n o r m a บ bunkal,� además erschafaoth, เ f ่าเจ็บท้องปวดฟัน โลกนี้นี่นั่นนันมัน,นเกิดมีมาเป็นของธรรมดาโมอนนี่ไปพ้นมีมดือจนสวยหรือเกผู้ใดเดอดโลกสิจู ตั้งแต่พระสงฆ์สามนินกะบโบเวียนเสียนพ่อนันพบผ่านหูจังสีเดีวยวญายานบัดพ่อผ่านลูกค้ามามึงมาพระญาติตัวสติิเตรียมตาง ก็พลังใจไว้มนุใสสู่ต่อไปหามอใ้เพิ่นสวยบ่ถึงค้าวหมดหมดมวยก็คงยังนั่นอยู่ยังในที่สวดจะต้องพังพาดทาบักลูกค้าหมืดปัญญายังไงสิภัยพร้อมยมแพร Miền tìm họ cá nhân nhẹ một vía thi thả họ thi giá đi đi cứ chỉ là phải phẩu thiêm lèo trắng hai Đà a à, men bó nhu บัดนี้เขาเขตข่ายกำไฟโมระนังงานจังพญายทีเทศนามาแล้วยังเตตายทนี้เดาบ่ท่านแจงแจงที่สภาบานี้ไดอันให้สิพ่อใดว่าไต่ตอง วาโมรณะธรรมุมีิมระงานติตโตสังขารโหกทุกอย่างต้องถึงแตกสะายลาสหธรรทัลา ตองตายมาหมดหมอละนังสิ้นทาบถมเดียนเสมอเพียงเพียงกันหมอละหาดบอดอยู่คำฟ้าสิวังเมียนมาเพียนคัน phang quẫm tai và năn, bên khoang thiêng cũng thôn, khôn bót tai bó mi đôi đã hơi quan phuộc, dị si nhốt xuống phiang pha na tha cà leo té để báo chi, thua sắc côn gấp bốn bì, mắt cả tham, ฟื้นสี่คำคืนเวีนเมือนเธอเป็นธรรทมาดาทถบ่มีแปรปินไปดินบลูดโดบบลดยกระจำให้เจ้าผูเพ็นผัวเสียหนห้างเบีนพอยภาคมียแพงแกงสีลายละสามปนป่าสิลาถั่ว ลวยศิลาจนใหนิไก่คนละโลกโบกศิลาจากเบียเมียเสื่อนเจ้าสังพงังบัวสิไก่จากน้ำวังสิห้างฝุงป่าสิงนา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 สารพัดสิภาคพอ คนันกเทศเสียงละไม่หอยถอยตัวสิ้นจากทีเส้นมาพระอาจารย์มีจียพระอาจารย์สานีจังสีกับไปแล้วว่างนี้นอกจากนี้นักเทศใหญ่หลายองค์เพิ่นกะป่งสีวีจากไปทั้งนานไปสวรรค์ มูลแล้วไล่ลาทิมปอยพระเกตเจียนหใหญ่น่อยก็ไปจอยบ่ห่วงยังเก่งปานใดก็บ่ยังยังก็ล่วงลานี่ล่วงผู้สิได้ลาผู้ดาวางโดยพาย หลวงปู่เสกไปจอยนิดุงพุงป่าหลวงพ่อคุณผู้เก่งกากยาถิมบอกไว้หันหลวงปู่มันหลวงปู่ฟันสลาหางได้วางหลวงปูพง่พังไ,ได้ลานัวเดืดดติไลไพดาว หลวงปู่ข้าวกลยเลินทำกองเพี่นคงเขตดดวงปู่เทศบัดมากเป็งสารังห่างบางขันหลวงปูแ่แหวนแต่กี่นั้นภผกรสาบุูซาคู เพิ่นกระเสียมีส่วนฝากแต่คุณควรนยององ์ได้ได้ก็ะตายต้องบัดทึงเขายังบ่อยู่ผู้สักเสียดที่เยี่ยมได้โลนกระสังตามหลวงปู่ทวดผู้ยาบนำทะเลีเจิดจางให้เพิ่นกระวว้สังขานตั้งเต่นันุลา หลวงพ่อตัผู้ใจปั๊มมนุธรรมสูงทรงเพิ่นกับปุงสีไฟเหนือแทตั้งแต้นหลวงพ่อสดตรบานปากนำผู้สร้างก่อรรม,มากกยเพิ่นกะไวสีวีตดฝากเตธทำมันสูงค้าหลวงปู่มาเทระเจ้าลุมน้ำสี Có chạc thi át à tâm hạ à Phố cầm lăng thết Dù nề đứa dùm Cầm lăng phân dù nề Bỏ bò mi bỏ si bỏ bay nhôm Phó bé Thì dù cài Đứa cài hãng thăng cài Dùm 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 จะต้องไปคือกันใ้ตัวคิวโลบายมีดื้อจนงินบ่มีภัยสิหามยางผู้อยู่คำ้าบ่มีบ่อลกโทงใหญ่ตั้งแต่ไว้เนื้อสาการเวลา นั้นบอกยากจิงขอฝากทุกท่านวิจารณ์ให้ได้ไครคว้านหูแล้วล้างวาลวนตั้งแต่สิตายตูกใจใจให้มันหูกได้ก่อกรรมกะทำหมันยาสิมัวเพเลือเพอเลือตัวมุนยูดีดือสวไผเกะหูพลันหนักตั้งกัน พราะสานั้นในละสัวททำดีเนื้อนออ บาลมีให้สะสมสิหุงไหนกะใจล้ำกุศลกรรมได้ทำสางเส้นทางเก้าใตทำแต่ีก่ให้เส้นมุ่งปองสวรรคีวิตโค นว่านั้นบ่มันเทียงเทียละคางานิจาสังขารบ่อยู่ยืนยาวอย่างลังประคาทาตนนาตมาในเอือนอว่าจิรังว่าแต่ยังกายู ว่ากายังนีหมกคงมันยืนป่าเถื่องานที่เสีาสติสิโนนท่าเพีนพื้นจมแจไปตามการสุททธอเปตาวิญญาณูให้วิญญา ไปไ,ไปกับปล่อยวางเสวายายนิรถทางวคาลิงคาลังวัวประมังคนไม่สิผูพัง ให้ประยูดเพิ่นเทศโดดจังเสียกะขอให้ใครควรเมื่อนี่ทุกท่านหวนผู้มาหวมทำบุญสิเกิดควรมาสานธาท่านทำตามนี้ปวดทำเ้ไว้สิเป็นบุญลุนสองอานอนี้สงส่วนนี้บ่มีเสาวะเป้าส่วน ท่านเสียหายจากบุญเสิยวบุญกะใจเจียดอานิสงบุญเดีนั้นมากมีสิรีดำปรดจงน้ำใจน้อมในธรรมที่เอือนแอวอาจิรังบัตตยังกายอยูคือลังอาตมา เทศนาว่าแล้วให้ตรงทวนสุขบวนนเดอัทธาอยู่